สวัสดีครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่าน มาติดตามผลสูตรการเพาะเห็ดฟางฤดูหนาวของผมอีกครั้งครับ ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ในตอนที่แล้ว เห็ดยังออกไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มาวันนี้ เห็ดออกเยอะและดอกใหญ่พอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาดูเห็ดชั้นล่างก่อนนะครับ เห็ดชั้นล่างออกมาเยอะแล้วครับ หลังจากที่3วันที่แล้ว เห็ดยังออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เห็ดชั้นล่างดอกใหญ่ครับวันนี้ ด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็น ทีแรกผมนึกว่าเห็ดฟางของผมจะโตได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ 4-5 วันมานี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาครับ เลยทำให้เห็ดฟางดอกใหญ่ และเริ่มมีสีนวลขึ้น ไม่ค้ำเหมือนวันแรกๆที่ผมมาเก็บครับ ดอกใหญ่พอสมควรเลยครับ ส่วนแถวนี้เห็ดเพิ่งเริ่มจับเม็ดได้ไม่กี่วันเองครับ แต่เดี๋ยวเขาก็โตขึ้น แล้วก็ได้เก็บวันต่อๆไปครับ และเห็ดชุดนี้จะทยอยออก และมีดอกที่สมบูรณ์ จะเก็บได้หลายๆวันเหมือนทุกรอบที่ผมเคยเพาะมาเลยครับ มาดูชั้น2กันบ้างครับ ชั้น2ก็ดอกใหญ่พอสมควรเลยครับ สำหรับท่านใดที่ได้ติดตามผมมาตั้งแต่ตอนที่2ก็จะสังเกตได้ว่า เห็ดชั้น2ตรงนี้ออกก่อนและได้เก็บก่อน แต่มาไวไปไวครับ ผมเก็บ3วัน เกลี้ยงเลยครับ แต่ก็ยังเหลือเยอะพอสมควรอยู่ครับ เพราะด้านข้างทั้งสองฝั่ง เห็ดก็กำลังทยอยออกมา และเห็ดที่ออกมาทีหลัง ดอกใหญ่กว่าเห็ดที่เก็บไปแล้วครับ มาดูชั้นบนกันบ้างครับ ชั้นบนก็ดอกใหญ่สวยพอสมควร แต่ใน 4-5 วันที่แล้ว ชั้นบนไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ เพราะมีแต่เห็ดผักชีขึ้นมาเต็มชั้นเพาะเลย แต่พอเห็ดผักชียุบลงไป เห็ดฟางก็ทยอยขึ้นมาครับ วันนี้อาจจะมีเห็ดแย้มอยู่บ้างครับ เพราะผมตื่นมาช้าไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะดอกแย้มกับดอกตูมผมก็ขายราคาเดียวกันครับ ดูรวมๆแล้วจะได้ผลผลิตพอๆกับทุกรอบที่ผมเคยเพาะมาเลยครับ เพราะเห็ดยังออกดีอยู่ และดอกก็ใหญ่พอสมควร สำหรับท่านใดที่ได้ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆ ก็จะรู้ว่า ในการทำเห็ดฟางของผม ผมจะไม่ทำอะไรให้มันซับซ้อน แต่เห็ดก็ยังออกดีอยู่ครับ แม้แต่ในช่วงที่ผมบ่มใยไว้ ใยเห็ดแทบจะไม่มีเลยครับ แต่เห็ดฟางก็ยังออกมาและดอกใหญ่เหมือนเดิม เพราะขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาครับ และผมไม่ชอบเห็ดฟางที่ออกดกเกินไปครับ แต่ผมชอบเห็ดฟางที่ทยอยออกแบบนี้ เพราะจะได้ดอกใหญ่ และเก็บได้หลายวันครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ ให้ย้อนกลับไปดูวิธีการเพาะ ในคลิปก่อนๆของผมได้เลยนะครับ โอเค แล้วค่อยดูวิธีการเก็บเห็ดในตอนต่อไปนะครับ เพราะวันนี้ผมต้องรีบเอาเห็ดไปส่งแม่ค้า เดี๋ยวเขาจะไม่ทันขายตลาดเช้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ